หนุ่มตี๋ที่จริงใจ จั๋งธีร์ ธีร์ บุญเสริมสุวงศ์
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง เฟซบุ๊คเพจ PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post แอด Line ID @van9194j หรือโทร 063-269-9456
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับหนุ่มตี๋ที่เรียกว่าธีร์หรือจั๋งธีร์ติดอยู่ในลิสต์หนุ่มตี๋ที่จริงใจของสาวไทยประจำปี 2024 ค่ะ น้องธีร์เป็นหนุ่มน้อยมากความสามารถ และกำลังเป็นที่น่าจับตามองมากๆในณขณะนี้ค่ะ จั๋งธีร์ได้รับฉายาว่าเป็นแรปเปอร์ที่สุดเท่และมีเสียงต่ำที่ตาตึงใจที่สุด แถมยังเต้นได้อย่างมีสไตล์ของตัวเอง บวกกับความขี้เล่น ดวงตามีเสน่ห์หากสาวๆได้สบตานะคะ บอกเลยว่าหลงรักแบบไม่รู้ตัวค่ะ น้องธีร์มีชื่อจริงว่าธีร์ บุญเสริมสุวงศ์เกิดเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2549 ชื่นชอบการเต้นและการแรปเป็นอย่างมาก จนได้มีโอกาสเข้ามาเป็นเด็กฝึกของ 789 และด้วยศักยภาพของน้องเป็นที่น่าจับตามอง พร้อมกับความสามารถที่เติมเต็มความฝันของตัวเอง มุ่งมั่นพยายาม จึงทำให้น้องได้รับการเดบิวต์เป็นศิลปินได้สำเร็จค่ะ ความน่ารักขี้เล่นขี้อ้อนของน้องจั๋งธีร์ บวกกับสายตาที่มีเสน่ห์สบตาใครบอกเลยตกหลุมรัก หากใครอยากไปกดหัวใจให้น้อง แอดมินจะทิ้งไอจีของน้องไว้ให้ แล้วก็อย่าลืมไปส่อง แอบสบตาน้องผ่านรูปกันค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset